เดี๋ยวผม
เอ้ยพรุ่งนี้ใครไปเรียนไปอะไรกูให้ออกได้นะ ถ้ามีธุระอะไรในวันพรุ่งนี้อ่ะต้องรีบนอนอ่ะออกได้เว้ย ฮัลโหลดีจี เพราะว่ากูต่อเรื่อยๆอ่ะถ้ามึงมีธุระอะไรมึงออกได้เลยไม่เป็นไรหรอก
ครับโอเคครับ
ที่นั่นไม่มีอะไรให้อุ้มแล้วลุงเป็นคนที่ตอบลุง
เฮ้ยมึงอะไรหายวะอะ
สเปซเบสกับวอลครับ
แล้วมีของใหญ่อยู่ในตู้บ้างปะ
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้ว
เกียดเกสู้ๆนะตัวเปล่า
สู้
สู้ๆนะหยงชุนเดี๋ยวนี้ต้อง
วีรบุรุษอ่ะยิบมันอ่ะ
วีรบุรุษ
ยิบมันเข้าสิงอ่ะเข้าสิงอ่ะ
<laughs>
เดินไต่อ่ะ
วีรบุรุษหยงชุนอ่ะ
มึงต่อยจนมือกูมึงมึงมือมึงแตกกูก็ไม่ตายอ่ะแค่นั้นแหละ มึงต่อยจนมือมึงแตกอ่ะ
อาติครับอาติรบกวนปลุกพี่บ๊อบให้หน่อย
ปิดไม่ได้ครับ
ลงไปบ๊อบหลับ
อาติตะโกนได้ไหม
ไอ้บ้าน
ไอเชนนี่หายปะเนี่ย
ไอมีหายปะเนี่ย
เฮ้ยนี่หายปะ
หายดิถ้าสองรอบอ่ะ
เอ้ย เอ้ย
ถามด้วยอะไรถามด้วยอะไรหาย
พี่หมีพี่หมี
ผู้ที่อาภัพที่สุดในดีจีไอหมีอ่ะไอเหี้ยมันคนเดียวเกือบร้อยรอบแล้วเออ เออไม่รู้เออแม่งเอออยู่นั่นอ่ะ
ช่วยโทรศัพท์แบตหมดแป๊บนึง
ใครแล้วกันชักวิญญาณไอ้บ๊อกหน่อยบ๊อกบ๊อกอ่ะอ๋อไอ้บ๊อกจะดี
เหี้ยกิโลหายเลยนะไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ย
ต้นเรื่องหายนะไอ้สัตว์
รักพี่รักน้องไงเป็นไง
ทำเหี้ยอะไรให้เพื่อนเขา
อยู่
เอา
คนที่ดีกว่า
แต่พี่หาย
มึงรู้ไหมที่กูมาตีมึงศึกสุดท้ายอ่ะเพราะอะไรอ่ะ เพราะกิโลนะกูบอกให้
เออ
จริงๆอ่ะศึกสุดท้ายอ่ะมันไม่ได้มันอาจจะไม่มีด้วยซ้ำเว้ยกูแค่พูดไปงั้นแหละ
จริงเว้ย จำไว้
เพราะกิโลต่างหาก
คนเดียวเลยอ่ะคนเดียวอันนี้ชนวนที่แบบปีแตกอ่ะ จริงๆไม่อยากจะอะไรเลยนะแต่ไอ้เฮียเนี่ย
หมายถึงไอ้เฮียนั่น
ไอ้เฮียเซิร์ฟเนี่ยไม่ใช่
โอ้ยเอาไป เคียบ
ลงรถได้คุยกับปุกไอ้บ๊อบแป๊บนึง
ลองกำมันนะท็อป
ให้ผมช่วยป่ะลุง
มาได้แจ็คมามามาประสานเสียงกัน
เอาละถอยก่อนเลยละกัน
แจ็คมา
แป๊บนึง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 ลุงแป๊บนึงแป๊บนึง
แจ็คพร้อมนะ มาใกล้ๆก่อนนับหนึ่งสามหนึ่ง สองสาม
ไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบตื่นไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบ
นี่เหรอว่าบางเสียงหมดอะไอ้เหี้ยแบบได้ยินอะไอ้เหี้ย
โคตรข้างอะ
กูว่ามันน่าจะไม่ตื่นว่ะแจ็ค
ได้บ๊อบมันสายดีแล้วมันชิว
ไม่เดี๋ยวไม่ไปตื่นเตะมันออกประเทศ
เรื่องแค่นี้ทำอาหารอะไรบ๊อบไม่ได้หรอกแม่งหายไปกี่รอบแล้วนะ แม่งหายจนเบื่อ มันเหนียวไอ้บ๊อบอะ
สรุปเขาว่าของหายคนเดียวหรือสองเอ้ยสองคนหรือสามคนอะ
สาม
ไอ้หายกี่คนอ่ะ
สาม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 
หลามสวิตเบสแล้วอะไรอะ
สองหนึ่งอ่ะสองหนึ่งอ่ะไม่รู้อะไรคือสองอะไรคือหนึ่ง
กูอยากหายบ้างว่ะทำไมไม่หายบ้างวะกูมีทั้ง
อ๋อหมีน่าจะไม่หายมั้งคนเนี้ย
อ๋อคนนั้นไม่หายครับผมไปเอามาจากที่ตู้มันหยิบบัตรประกัน
มันหยิบมันหยิบบัตรทันใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
กูมีทั้ง
อีกนิดเดียวนิดเดียว
กูมีทั้งปืนบวกห้า
ผมดัก ผมดัก
ปืนบวกห้าอยากหายว่ะไอสัตว์
เอ้ยลงจอกแล้วจอกแล้วจอกแล้ว
ไปไปไปดักไป
จุดเดิมเราจะเล่นจุดไหนลุงทิ้งทิ้งผมไว้จุดเดิมก็ได้ลุง อ้าวมันมันอยู่ข้างหน้าผมเนี่ยอ้าวยืนเป็นเพื่อนเลยไอ้เหี้ย
ตำรวจเซิร์ฟตำรวจ
อ๋อโอเค
นึงเปลี่ยนอาวุธไปเปลี่ยนปืนกันได้ละ
เดี๋ยวลง
จะบอกไม่นอนอ่ะเนี่ย
ครับ ก็รอเคสอยู่ครับ เหมือนเขาไม่กดเคสแล้วนะ
ปูก็ได้แบบ
เหมือนเขาไม่กดเคสเลยอ่ะ
ใคร
คนที่โดนอุ้มอยู่ตอนเนี้ย
ไหวชิว
ไหวชิวไหวชิวลุงบอกเขากดเคสได้ดิลุง
บอกใครอ่ะ
เขาไม่กดเคสแล้วลุงตอนนี้
กดเคสแล้วเขาถอด
เขาไม่กดเคสแล้วอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อยากไล่อ่ะ
ไม่ไม่มีเคสนี่ตอนนี้เคสหมดแล้ว
นี่
มีเคสหนึ่ง
มีหนึ่งเคส
ไม่รู้อ่ะ
จุกเป็นคนอุ้มมั้ง
ไม่เขาเตรียมตัวในนั้นหรือเปล่าถ้ากดไปเขาจะมาไล่แล้วในตู้อาวุธหายหรือเปล่าตำรวจหายไปสามชิ้นแล้วนะ
อ๋อตรงนี้มีตู้กด
โอ้
โอ้ยวันแรกนะเนี่ยนี่วันแรกนะ
ลุงเพิ่งทำสัญญาวันนี้ไม่ใช่เหรอลุง
เพิ่งทำสัญญาตอนสี่ทุ่ม
แล้วเหรอ
ใช่
เอาซวยดิเกิดจุดดักอ่ะอันหนึ่งเขาไม่ซวยไงวันนี้เขา
ใช่หรอ
ใช่
ไอ้เคสที่เพิ่งขึ้นมาตอนเราฟื้นคืออะไรวะหรือว่าเราไม่รู้ตอนเราตายวะบอกกูที เออเฮียไม่เป็นไรงั้นกลับไป reset
ไออีลอนมัสเนี่ยมันจะเทคโอเวอร์ หรือเปล่าวะ มันซื้อมันเปิดไม่หยุดนะลุง
มีเรื่องนะครับได้ซื้อยาปั๊มหน่อย
ยาปั๊มสีเขียวเหรอ
ใช่ใช่ใช่ผมอยู่ที่นอนเตียงอ่ะ
แล้วเงินเงินพันหนึ่งใครเอานะเมื่อกี้
เลขเลขพี่วับเลยครับ
บ๊อบเรียกอะไร อยู่ปะนี่
ใกล้ๆอ่ะเออมีเลข
มันมีหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้า
พี่ม่วงไปดันไปดันพี่วับให้หน่อย
ห้าเก้าอ่ะ
แท็กดำลุง
อันนี้นะเอายายเขียวเหรอเอายายเขียวใช่ไหม
เบอร์ไอ้บ๊อบอะไรวะผมไม่รู้อะมีแต่เฟซมันอะ
เอาสิบอันเลยครับ
ลุงได้ยินปะ
ฮะ
เมื่อกี้หน้าไปเอาแท็กดำเพราะมันรอไปรับเพื่อน
เฮ้ยมึงตื่นยังตื่นแล้วใช่ปะ
ทุกคนถอยนะจะบินเข้าตัวนะ
ไอ้เหี้ยบ๊อบ
ว่าครับ
มึงตื่นแล้วใช่ปะ
ผมไม่ได้หลับเลย
อ้าวไอสัตว์
มันเดี๋ยวรอก็ได้ครับ มันมีสองคนนะมันบินโดนคนอื่น
คนจังดีกว่าจะได้ได้เต็ม
ใช่ฮะ
อาวุธกูมีต้องสามชิ้นนะกูอยากหายว่ะหนูบ๊อบ
ได้
หนูบ๊อบ
ไม่ไปไหน
หนูบ๊อบ
แล้วว่าไงครับ
อาวุธอยากหายอะครับมีต้องสามชิ้นอะในตู้ยังมีอีกเยอะเลยนะยังไม่ได้ออกมา
ใครใครใครไปไหวพี่ล่ะครับ
มันแน่นอนอยู่แล้วครับ
ใช่ครับ
แรงปลายก็นี้แหละครับ
ครับแรงปลายครับ
ตอนพรุ่งนี้จะออกมาจากรูไหมนะครับ
อะไรคือพรุ่งนี้ออกมาจากรูอะไรคืออะไรครับ
จะมาหรือเปล่าครับอาวุธหายไปต้องสามชิ้นนะครับ
มาครับมาครับมา
ผมอยากหายจังเลยอะครับหนูบ๊อบ
ครับ
จะหายเพิ่มหรือเปล่าไหมครับเนี่ย
ไม่รู้ครับน่าจะหายเพิ่มมั้งครับ
อะไรครับ
เก้าพันหกหกแปดแปด
ไอ้เหี้ยมึงปล่อยให้คนในแก๊งเล่นบัตรเปล่าก็ได้ไงวะ
โอเคเรียบร้อย
อาวุธมีแค่ชิ้นเดียวทั้งชีวิตเหรอสวิตช์เบดอะไรประมาณเนี้ยนะแบบไม่ทำไม้เพิ่มไม่ทำที่อะไรเพิ่มเลยเหรอครับหรือ
ก็ก็ทำไปแล้วครับ ก็ทำเป็นสวิปเบสไงครับ รวมกันไปแล้วครับ
ผมยังมีทั้งวีเบดกับไม้เลยนะครับ
ใครจะไปไหวกับพี่ล่ะครับ
เดี๋ยวมึงน่าจะได้ตายตามปู่จดมึงแล้วนะครับ
ครับ
เอาน้องสาวมึงดีกว่านะครับ
ครับ
มึงย้ายหยอกเหรอ เฮ้ยไปแล้วนี่หว่าลุง
เออบอกเพื่อนดิ
ผู้หญิงอ่ะ
บอกเพื่อนดิ
มีโทรศัพท์ปะ นายนาย ขับแป๊บเดียวเลย
เจอแล้วหนึ่ง อ้าวโดนหนึ่งไอ้สัตว์
<laughs>
ตำนานดีจีจะกลายเป็นตำนานหยงชุนว่ะไอ้สัตว์
หมอก็ติดมือประจำเลย
ถึงว่าน้ำหน้าอย่างพวกมันต่อยกันเป็นปะวะดีจีเนี่ย
ไม่เป็นไม่เป็น
ไม่รู้อ่ะแต่ฉลามก็ไม่เป็นเหมือนกัน
อืม
มีดพับอ่ะ
อีสปอร์ตสิบสองคนจะไหวหรือเปล่าวะ ดีจีจะได้ไปหาดูไว้หรือเปล่านะ
เฮ้ย ลุงมันมีปืนว่ะ
อืมเดี๋ยวออกไปมันก็หายแล้วเนี่ย
มันเหลี่ยม
อะไรไอ้หนูไอ้สัตว์หืม ไอ้หนูบ๊อบ อะไรหนูบ๊อบตัวกูยังไม่เข้าไปนะกูไม่ผิดนะ นั่นนะนั่นนะเหมือนเดิมสไลด์ทำเหี้ยอะไรสัตว์ ไม่ได้พึ่งเด็กขัดจับปืนนะไอ้หนู ลุกเสสัตว์ลุกลุกเร็วลุกเร็วหนูหนู
หมอซื้อสดซื้อโทรศัพท์ถอนเลยครับ
ฮะเดี๋ยว ซื้อโทรศัพท์ต่อ
ใช่ใช่ใช่
เอาที่มาแล้ว
เอาอันหนึ่งครับเลขสิบ
ผมมีเครื่องเดียว
มา แท็กซี่
เพื่อแท็กซี่ โอนมา อะไรวะหกแปดแปด เช่ายาเขียวอยู่ไหมอ่ะ
คนเอายาเขียวเนี่ย
เอาดีก็ได้ไม่มีโทรศัพท์อ่ะ
พี่จำได้ก่อนอ่ะ
ให้พี่โอนให้ก่อน
เลยสองเก้า
เกียนครับเกียน
วันเดียว เลขอะไร
หกแปดแปด
พี่ว่าเอาเอายาเขียว เกียนพี่เกียน
เด็กเขียวเกียน
ห้าอัน
ห้าอัน ก็เรียกอะไร
เอามาอันนึงก็ได้สองสองเก้า
สองสองเก้า เรียกเหรอ
ใช่ใช่ดีดี รับเลขอะไรดิ
เลข
ยาเขียวแบ่งกับผมก็ได้ เลขอะไรนะพี่
เจ็ดห้าศูนย์เจ็ดห้าศูนย์
เออดี
อืมเอาบัตรทันไปคนนึงถือว่าโชคดี เลิกดักแชทดิบอกว่ายังไม่ออกอีกหนึ่งสองสามสี่สี่คน
ไวซิวไวซิว
เลิกไปไปของเรา เลิก เลิก
อ่ะพิมพ์อยู่ครับลุง
เลิกอยากรู้ที่เหินใหม่กูปะ
อะไรนะ
เหินใหม่ ให้ดู
เฮ้ย
ข้ามไปเลย ไม่เซียน ต้องแรงกว่านี้
โอ้ยถ้าขับไม่เปลี่ยนนี่ติดนะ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 โอ้ย ว้า ว้า
เป็นไง
หลุดอย่างนี้หลุด เฮ้ยอย่าบอกขึ้นมาข้างบนไว้ไงกิ้งหนึ่งทีลงมาข้างล่างปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บล้อหลอกหลุด หลุดอันนี้หลุด แล้วเราก็ลงปุ๊บ พอจอข้างเลย
ตรงไหนเซิร์กมาที่ออยตรงที่เราไปหรอ
ได้ได้ได้มาเดิมเลยลุงไม่เคยออก ไม่ใช่แล้วนี่มาร์คลุงอะไรเนี่ย
ไม่ได้ mark
อ๋อลุงมาเลย
กูจำได้กูเกิดตรง
นี่ข้างหลังข้างหลังลุง
สอนอแต่กูจำไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหน กูจำได้กูเกิดข้างสอนอตรงนี้ก็ได้ถ้าไม่ไม่มีคน
ปล่อยไว้ผมมันก็ได้มั้ง แล้วลุงก็อีกอีก
ไม่เป็นไรเหงา เฮ้ยเคี้ย อ๋อใช่ตึกข้างสอนอ ไอ้เซิร์กมึงดักนี้นะถ้ามึงได้บอกกูไปอีกที่
ได้ลุงรับทราบ
ยังไงแม่ส
พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่าชิวันในคลายเชื่อมึงแล้วเป็นศพว่าชิ gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่าชิ wanna lose มึงทำไรว่าชิ gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึง